What we do here is go back, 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 back.
ใหม่อีกสองรายการนะครับ คูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับปรับสภาพสวยๆนะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ทั้งสองคันเลยนะครับ สองแสนสองครับ คันละสองแสนสอง อ่ะ นะครับ คันหลังติดจองแล้วนะครับ เหลือคันหน้านะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับสวยๆเลย นะครับ พร้อมกับผานพวนนะครับ อุปกรณ์หน้าหลัง นะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ สนใจโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ รถเข้าใหม่สองรายการนะครับ L สามสี่ศูนย์แปด เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ รถจดปีห้าสองทั้งคู่นะครับ คันหลังติดจองออนไลน์แล้วนะครับ ติดจองตั้งแต่อยู่บนรถเลยนะครับ เหลือคันหน้านะครับ อ่าสวยๆเหมือนกันนะครับสวยๆเหมือนกันเก็บงานแล้วนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่า นัดเข้าดูรถก่อนได้นะครับ ขอบคุณครับ